สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม That's Not My Neighbor นะครับทุกคนเออเป็นไงภาษาอังกฤษผมเป็นสุดยอด ผมไม่เคยดูใครมาก่อนนะครับเกมนี้แล้วก็ไม่เคยแบบเล่นเกมนี้มาก่อนเลยนะครับวันนี้ผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนเหมือนเราจะเป็นนะครับรปภนะครับหรือว่าเออคนตรวจคนเข้าไปทำงานนะครับอ่าอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งผมจะรอดหรือเปล่านะครับกับคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษผม <laughs> กด play ไปเลยนะครับทุกคนอืมถ้าใครมีอะไรแนะนำนะครับ ก็อ่าแนะนำมาได้เลยนะครับ ทุกคนแต่อ่าอันนี้เขาเหมือนแบบเป็นโหมดปะผมว่าเอาอ่าโหมดปกติน่าจะอันแรกปะทุกคนงั้นผมจัดเลยละกันนะครับ วันแรกที่เรามาทำงานนะครับอืม Welcome to Consultor on your name <laughs> เหมือนแบบว่า อ่าเขาแบบมายินดีต้อนรับเรานะครับ ทุกคนเอออะไรประมาณนั้น อ่า โอเค ไม่น่าเล่นยาก มาแล้วครับ น้องๆ ใครครับมาคนแรก อ้าวหุยอะไรอ่ะ ใครวะเอาเราด้วย เราได้ด้วยด้วยเหรอ อ่านี้อีเวนต์ เฮ้ย มันคืออีเวนต์เหรอ โอเค โอเค ไม่รู้อีเวนต์อะไร แต่เราได้ของรางวัลมาเมื่อกี้ <laughs> สวัสดีครับ เชโคตรเท่ Good afternoon นะ Good afternoon ครับ อ่า มีใครหรือเปล่านะคนนี้ น่าจะฝั่งซ้ายนี่ใช่ไหมเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้า ไม่ได้มีใน list วันนี้นี่ แกเป็นใครนี่ แกบ่มี list ในวันนี้นี่ โอ้โห มาท่าเท่เลย อ่า เนี่ย คุณไม่ได้มี list ในวันนี้นะครับ อ๋อเดย์รีบอ๋อ ใช่เหรอน้อง มันไม่มีนะน้อง เอ็งไม่มีนะ ผมว่ามันแปลกๆนะคนนี้ จริง เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเราแบบไม่มี list ในวันนี้เราเรากดเรียกได้ปะ <laughs> เรากดเรียกเลย แล้วเรากดโทร อ่า โทรศัพท์เครื่องนี้ผมน่าจะใช้เป็นอยู่ น่าจะกดหาดีดีๆอันนี้นะ เออ มา โทรแป๊บ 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 ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่เว้ย จริง โอ้ คุณอ่ะคนอันนี้คนนี้ปึ๊บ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 โอเค เขาบอกว่าโทรหาเราเหรอ โอเค เดี๋ยวให้เขามาจัดการนะครับทุกคน เออ โอเค น่าน่าจะ clean แล้วนะ น่าจะโอเคแล้วนะ ผมว่าจริง ใช่ไหมเอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค เคลียร์เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผมทำงานต่อนะครับ ผมว่าแล้วไอ้เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ใน list เว้ยทุกคนจริง อ่า คนต่อไปครับ มาเลยครับ คนต่อไปครับโอ้โห ยิ้มมาซะแบบอย่างเท่อะอ๋อนี่ไง เขามี อ่า ฟืบฟืบฟืบยิ้มปกตินะครับ ทุกคน ตาสีฟ้าเหรอ อ่า แล้วผมดูในแฟ้มก่อนนะครับ เขาแบบว่า อ่า นี่ไง เขาแบบว่า อ่า smile eye ไม่ใช่ดิ small <laughs> หมายว่าสั้นเฮ้ยแต่ว่าคนนี้เขาแบบ เอ่อ เป็นตาสีฟ้านะครับ แต่เขาใส่หมวกมาด้วยอ่ะ ไม่มีประวัติอะไรเขาเหรอแฟ้ม เนี่ยเขาไม่มีหมวกเว้ยคนเนี้ยทุกคน คนนี้เขาไม่มีหมวกอ่ะ สี่ห้าอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนอ่ะแล้วบัตรเขาไปไหนอ่ะ ไอ้นม ไอ้นมบัตรอีกไปไหนนี่ไงเขาใส่หมวกเอาเว้ย แต่ในนี้ไม่ได้ใส่หมวกเดี๋ยวนี้มาใส่หมวกเว้ย ทุกคนคือแบบงั้นเดี๋ยวผมถามไปก่อน อ๋อ เหมือนเขาบอกว่า อ่า อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมันใส่หมวกผมไม่ยอมไปผมผมไม่เชื่อเว้ยผมแบบผมล็อกพอผมล็อกเสร็จปุ๊บผมก็จะหาดีๆนะครับเออผมผมไม่เชื่อว่ะอย่างเงี้ยผมก็ไม่เชื่อว่ะมันใส่หมวกเว้ยทุกคนแปลกๆนะมันอาจจะมาพักร้อนก็ได้นะเออว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้เราเราจะโทรหาทุกคนไม่ได้เลยเว้ย อ่าโอเคโอเคโอเคคีนิ่งโอเค เฮ้ยผมว่าผมได้ผมผ่านผมผ่านว่ะสวัสดีครับ มาเลยครับ มาเลยครับพี่วันนี้จะเป็นใครผ่านไปวะ อ้าวโอเคเฮ้ยคนนี้ให้ให้แต่บัตรให้แต่บัตรประชาชนนี้มาโอเคอ่ารูปรักอ่าสี่ห้าหกเก้าแปดห้าห้าอ่าไปนึงนะอ่าคนนี้อ่าอันนี้ก็สี่ห้าหกเก้าแปดห้าห้าเฮ้ยใช่นะเขาบอกว่า big nose อ่าโอเค big smile อ่า big eyebrow อ่าบรา เฮ้ เฮ้ brow เบานะเพื่อนอันนี้มันสีฟ้าหรือเปล่าวะ ใช่ไหม มันสีฟ้านะ มันบ่ตรงนะเพื่อน ลองถามดูก่อนดิ อืมเกี่ยวกับตา โอเคฟึบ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 วิดฟึบอืม มันใช่เหรอไอ้หนุ่ม มันใช่เหรอมันใช่เหรอวะทุกคนผมว่ามันไม่ใช่เว้ยมันแบบว่ามันบราวอ่ะแต่ มันไม่ใช่ตาปะมันคืออันนี้ปะบิ๊กแบบขนตาไม่ใช่เอ้ยมันไม่ใช่ตาสีนี่แต่มันเป็นขนตาเนาะเออผมว่าใช่ว่ะอ่ะผมไม่ผ่านแล้วกันเนาะเลขไอดีก็ตรงอ่ะใช่ปะ เลขไอดีก็ตรงอ่ะโอเคผ่านครับ อ่าโอเค ต่อไปนะครับต่อไปเราต้องแบบว่าเอาคนต่อไปมานะครับสามสามดีแทงอ่าอีหนูเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยกูลืมล็อก มีหนูเมื่อกี้บอกว่าโอเคมี คนมันไม่เคยเล่นนะโอเคเอาคนนี้ต่อเลยละกันให้หนูนั่นไปละกันโอเคนะครับคนนี้ชื่อว่าอ่าเลฟทีสลากิโยโอเคประมาณนั้นนะครับเลสซิกาลิโยนะครับคนนี้อ่าแล้วอ่าห้าหกแปดห้าห้าสี่ห้าโอเคอ่าแฟ้มดูแฟ้มก่อนนะครับอุ้ยแฟ้มอันที่สามไปโอ้โอ้นี่ไงห้าหกแปดห้าห้าสี่ห้าเก้า เออสี่ห้าเก้าโอเคสองสามข้างหลังใช่ไหม อ่าสุดท้ายปะสามสองเก้า สามสองเก้าอ๋อโอเคโอเคอ่าแล้วก็นี่ก็คือศูนย์สามศูนย์สี่นะครับห้องอ่าศูนย์สามศูนย์สี่อ่าถูกต้องนะเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแบบตรวจแล้วนะผมว่าผมว่าก็ผ่านหมดแล้วนะ ใช่ปะโอเคครับผ่านครับล็อกเลยกูล็อกเลยกูล็อกให้ไวเลย <laughs> ชีวิต ชีวิตที่ลืมเหรอ ฮะเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เมื่อกี้คุยกันผ่านไป แล้วเองเป็นใคร เอ้าลองเฟกหน้าแบบหน้าหน้ายาว ก็หน้ายาวเอ้าแล้วเมื่อกี้ใครเข้าไปว่าตัวปลอมหรอบิ๊กโน้ตอ๋อก็ถูก อ่าก็บอกผมตรงสวมที่คาดผม เอ้า ก็ถูกด้วยว่ะเอาแล้วเมื่อกี้คือใครอ่ะ <laughs> กูปล่อยใครเข้าไปข้างใน <laughs> กูปล่อยใครเข้าไปข้างในเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน น้องเมื่อกี้พี่ปล่อยพี่ปล่อยน้องอีกคนนึงเข้าไปอ่ะแล้ว แล้วหนูเป็นใครล่ะนี่ เดี๋ยวทุกคนนี่มันถูกหมดเลยอ่ะเฮ้ย คนทำยังไงมันจะไปตีกันที่ห้องเปล่าวะเฮ้ยมันต้องมีตัวปลอมสักตัวดิผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะตัวจริงเว้ยอีกตัวนึงตัวปลอมอ่ะ โอ้โหชีวิตเอาไงดีวะเอาให้มันไปตีกันข้างในแล้วกัน <laughs> ผมไม่รู้เว้ยมันมีสองคนน่ะ เฮ้ยแต่มันโทรหากันได้นี่ใช่ไหม มันโทรหาได้นี่ นี่ไงเบอร์นำโอ้โห อ่า เหมือนไอ้หนูนี่มันเข้าไปแล้วเปล่าวะ ใช่ปะที่ที่มันแบบหลอยเข้าไปอ่ะ <laughs> อ่าศูนย์สองศูนย์สี่อันนี้ปึ๊บศูนย์สองสี่โอเคห้องถูกอ่าบัตรหนึ่งสามสองหกเก้าแปดห้าอ่าเดี๋ยวผมจำแค่นี้ก่อนจำได้ไม่หมดหนึ่งสามสองหกเก้าแปดห้าอันนี้สี่สี่หกสองสี่สี่หกสองโอเค อ่าหนูมีหนูอีกคนนึงอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่หนูอีกคนนึงอยู่ข้างในอ่ะมันมันเข้าไปก่อนอ่ะหนูคือหนูไปจัดการมาแล้วกันนะเออหนูไปจัดการมาแล้วกันนะเรียบร้อยกูโดน อ่าโอเค อ่าคนนี้มีใน list ฮัลโหลฮัลโหลครับ โอเค อ่ารูรูปร่างลักษณะอ่าประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บสองห้าศูนย์สี่แปดเก้าสองห้าศูนย์สี่แปดเก้าอ่าคนนี้อยู่ในแฟ้มไหนวะ เฮ้ยไม่เห็นนะทุกคน มันอยู่ตรงไหนวะน้อง เอ็งไปแอบอยู่ไหนนี่เฮ้ยทุกคนผมไม่เห็นในแฟ้มข้อมูลอันพวกนี้เลยว่ะ เฮ้ย มันไม่มีหรอ มันไม่มีบอกหรอเฮ้ยมีบอกบางคนโอเคคนนี้อ่าเขาแปลว่าศูนย์สองศูนย์สามอืมเลขผมไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะเพราะว่าไม่มีให้ดูโอเคเพราะฉะนั้นอ่ะไปน้องไปไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไป <laughs> กูโดนบีบคอป่ะนี่ เฮ้ย Good afternoon โอเค อ่าคนนี้เอ่อไม่มีใน list เข้านะครับคนนี้ ไม่มีใน list เข้าเอ่อแต่ว่าอาจจะเป็นช่างซ่อมก็ได้หนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสอง อืม เอาไอ้นี่นี่หว่าทุกคนผมหาไม่เจอเอาแล้วมันมีได้ยังไงนี่มันเพิ่งเอาเข้าระบบบ่โอเคตะลุงนี่หนึ่งสี่หกห้าหนึ่งสองคนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่ามันไม่ได้เข้าอ่ะอ่าคุณไม่ได้มี list ในวันนี้นะครับคุณผู้ชาย อ๋อ not today list lips อ๋อ พูดอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ผมว่ามันต้องไปถูกภาษาอังกฤษแต่ ให้มันผ่านดีผมว่าแต่มันไม่มี list ในวันนี้เว้ยทุกคน มันมี list มันไม่มี list ก็บอกไม่มีไง แล้วมีคน list แล้วก็โฮละโฮละโฮมเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ใน list วันนี้แต่ว่าเขาต้องแบบเหตุฉุกเฉินอะไปทำงานอะทุกคน เอออยู่ไอดีก็ถูกอันนี้ก็ถูกแต่มันไม่มี list อ่ะงั้นเองเข้าไปเลยแล้วกันน้องเองเข้าไปเลยพี่เชื่อพี่เชื่อน้องพี่เชื่อพี่เชื่อโอ้โหไปไปจัดการไอ้สองคนนู้นด้วยที่มันหน้าซ้ำกันนะ <laughs> คุณอัตนูด้วยคนที่มีสองอันเลยว่าเอกสารโอเค อ่าไม่เรียกเข้าในวันนี้นะครับอ่านี้เจ็ดแปดเก้าห้าหกอ่าอะไรนะผมหาชื่อเขาก่อนเจ็ดแปดเก้าห้าหกอันนี้ไอดีน่าจะถูกนะถูกถูกถูกเขาบอกว่าผมยาวนะครับอ่าผมยาวโอเคจมูกกลมเล็กอ่าจมูกก็กลมๆอยู่นะก็เล็กอยู่โอเคแล้วเขาบอกว่ามีกระก็มีถูกนะก็ก็โอเคก็ถูกใบหน้ารูปไข่เฮ้ยถูกต้องผมว่าใช่นะเขาบอกใบหน้าแบบรูปไข่อ่าใบหน้ารูปไข่แล้วก็คิ้วบางนะครับอ่าเฮ้ยผมว่าถูกนะ ไม่มีอะไรต้องแบบไม่ให้เข้าอ่ะเออจริง ให้เข้าทุกคน <laughs> ให้เข้าทุกคน <laughs> ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เอ็งอีกแล้วเหรออ่ะเอ็งมาอีกแล้วเหรอเอ็งใส่หมวกนะอ่าเขาบอกว่าอ่าผมบอกไม่ตรงละกันนะครับทุกคนไม่ตรงนะเออใบหน้าฉันนั้นเหรออ่าน่าจะประมาณนี้อืม เออเอ็งใส่หมวกมาอ่า ค่อยบ่ฮู้ว่าเอ็งสิใส่มา โอ้ยโล สิเอายังใส่ดีเนาะ อะไรผมดูดีก่อนแล้วกัน แปดแปดสี่ห้าอ่าโอเคแปดแปดสี่ห้ามันก็ถูกอ่ะแต่มันก็แบบอันนี้เราไล่ไล่เข้าไปครั้งนึงแล้วใช่ไหมแล้วแบบ สงสารวะอ่ะอ่ะอ่ะงั้นก็งั้นก็แบบอืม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  ไปเจอคอมพิวเตอร์โอเคเปิดประตูให้ฉันหน่อยอืมแปลกๆนะไอ้นี่ไอ้นี่แปลกๆไอ้นี่แปลกๆไอ้นี่แปลกๆอ่ะไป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 เฮ้ยมันอาจจะมาพักร้อนไงใส่หมวกอะไรอย่างงี้ใช่ปะเออใส่หมวกผ่านไปเลยครับ โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะเก็บไปใครนี่เก็บไปใครโอ้บ่ต้องเสกแล้วโอ้ยไปไปไปเลยไปเลยมาโทรครับดีดีดีอ่าใช่ครับผมโทรหาครับไปเลยครับ อ๋อจำกัดเรียบร้อยแล้วโอ้ยผมรอดครับผมแบบผมไม่เคยเอาใครแบบไม่ดีเข้าเลยนะครับจริงๆนะสักคนหนึ่งเลยนะครับอืม เฮ้ยเมื่อกี้เองเนี่ยแต่เองอ้าปากทำไมนี่อ๋อลักษณะก็ก็โอเคนะใช่ไหม ก็โอเคนะเก้าเจ็ดสามศูนย์เก้าเจ็ดสามศูนย์เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก้าเจ็ดสามศูนย์ก็ถูกนะเขาบอกว่าอ่าอันนี้ปึ๊บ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  big note มันก็ถูกหมดเลยนะเว้ยอ่าผมอยากลองโทรหาเขาดูนะว่าจะเป็นยังไง แล้วเบอร์มันยาวจังวะ เบอร์มันยาวจังอะอันนี้ก็สองหกหกแปดปะอันเนี้ยเออเราเราเราโทรแบบสองหกหกแปดปะแต่ว่ามัน number phone สองหกหกแปดนะโอเค รอก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับขอขอโทรแป๊บนึงนะครับฮัลโหล speaking แอมบรดอ๋อมันไม่ได้อยู่ในบ้านอ้าวก็ ก็ไอ้นี่เนี่ยมันไม่อยู่บ้านใช่ไหมอ่ะผ่านครับ ล็อกด้วยล็อกด้วยอย่าลืมล็อกอย่าลืมล็อกอย่าลืมล็อกใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน เฮ้ย <laughs> กูมาแล้ว เขาเห็นวันแรก เต็มจอกูเลย น่าจะสองตัวนั้นนะผมว่านะหน้ามันซ้ำกันเว้ยหน้ามันซ้ำกันน่ะโอเคถ้าใครมีอะไรแนะนำนะครับเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปศึกษามาให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมอยากแบบเป็น first จริงๆนะครับประตูยังลืมล็อกเลยเห็นไหมโอเคสำหรับวันนี้นะครับทุกคนขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆเฮ้ๆ